ที่ผมโดนก็คือผมเป็นเด็กซิ่วโดนถามว่าทำไมเราถึงซิ่วผมมาเรียนที่นี่ผมก็ได้คำถามที่เก่งไป ซึ่งวันจริงที่ผมไปสอบก็มีคำถามแบบนั้นจริง ๆ บางข้อก็ค่อนข้างที่จะตรงเลย ก็คือมองแล้วคือก็ตอบได้เพราะว่าเรารู้จักที่นี่ไปแล้วครับสวัสดีครับ ผมนายจิรวัตร ลาภประสบนะครับชื่อเล่นชื่อมาครับ ปัจจุบันอายุ 19 ปี ติดอยู่วิทยาลัยแพทยศาสตร์โรงพยาบาลนพรัตนราชธานีครับ แล้วก็ประสบการณ์ตอนสัมภาษณ์นะครับ คือผมเข้าไปก็คืออาจารย์ก็จะถามว่าเราที่ผมโดนก็คือผมเป็นเด็กซิ่วโดนถามว่าทำไมเราถึงซิ่วแล้วคณะแพทย์กับเภสัชต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็คำถามที่อาจารย์ถามเป็นหลักก็จะอาจารย์จะถามเป็นสถานการณ์ตัวอย่างในโรงพยาบาลครับว่าคนไข้มาฟ้องเราว่าแผลที่เราเย็บญาติของคนไข้ไปเกิดปริแตกขึ้นมา เราควรทำยังไง ผมก็บอกไปว่าอย่างแรกเลยผมก็คงจะต้องขอโทษคนไข้ก่อน แล้วก็ชี้แจงให้คนไข้ฟังว่าในการผ่าตัดทุกครั้ง เราต้องให้คนไข้รับรู้ว่ามันอาจมีเอฟเฟกต์หลังจากการผ่าตัดได้ ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงอะไรก็ตาม แล้วคนที่ถูกรับการผ่าตัดก็ต้องเซ็นยินยอมรับรู้อยู่แล้ว วันที่สอบความถนัดก็จะมี part ในการเขียนเรียงความว่าทำไมเราถึงอยากเป็นแพทย์ แล้วก็ให้เราวาดรูปครับว่าในอีก 10 ปีข้างหน้าเราเห็นตัวเองยังไงในอาชีพนี้ค่อนข้างที่จะตรงกันทำให้วันที่ไปสอบจริงๆ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการเขียนนะครับส่วนวันสัมภาษณ์นะครับวันนี้ผมมา train ที่นี่ผมรู้สึกว่าวันที่ train ที่นี่รู้สึกกดดันกว่าด้วยคำถามที่พี่เขายิงคำถามใส่เรารัวๆซึ่งวันจริงที่ผมไปสอบสัมภาษณ์ก็โดนแบบนั้นเหมือนกัน แต่ผมรู้สึกว่าผมเคยเจอแบบนั้นมาแล้วทำให้วันจริงที่ผมสอบก็รู้สึกไม่ได้กดดันอะไรเท่าไหร่ครับก็น้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะเข้าสายสุขภาพของที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นวิทยาลัยแพทยศาสตร์ทันตแพทย์ แล้วก็เภสัชนะครับก็เชิญชวนมาเรียนที่นี่ครับ MST MED ถ้าน้องๆอยากติดที่นี่นะครับก็ที่นี่ตอนรอบเกณฑ์ข้อสอบรอบสอบความถนัดก็พี่บอกเลยว่าค่อนข้างตรงครับ ได้จริงติดจริงต้อง MST MED ครับ